สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมา สอนวิธีการใส่ยางนะครับ เปลี่ยนยางใน ยางนอกยางในรถเวฟครับ นี่ครับ นี่ยางเราเตรียมมาแล้วครับ นี่ครับยางเป็นยางเก่าครับอันนี้ รถเราใช้เองครับ เป็นยางเก่าครับ ทีนี้ยางนอกเนี่ย เวลาเราเปลี่ยนนะครับ มันจะมี มันจะมีลูกศรอยู่ตรงนี้ครับ ลูกศรนี้บ่งบอกว่ายางนี้มันต้องวิ่งไปทางนี้ครับ วิ่งไปด้านหน้า อ่า เราก็ วัดดูครับ โอเค ลูกศรมันมาทางนี้ใช่ไหมครับ เราต้องใส่แบบนี้ครับผม อ่า เราเราต้องใส่ให้ถูกนะครับ ยางนี่ นี่ครับ เราก็เอานี่วาง เอาล้อวางลงไปเลย แล้วค่อย ดึงเข้า ดึงเข้า ครับ ดึงเข้า สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมา สอนวิธีการใส่ยางนะครับ เปลี่ยนยางใน ยางนอกยางในรถเวฟครับ นี่ครับ นี่ยางเราเตรียมมาแล้วครับ นี่ครับยางเป็นยางเก่าครับอันนี้ รถเราใช้เองครับ เป็นยางเก่าครับ ทีนี้ยางนอกเนี่ย เวลาเราเปลี่ยนนะครับ มันจะมี มันจะมีลูกศรอยู่ตรงนี้ครับ ลูกศรนี้บ่งบอกว่ายางนี้มันต้องวิ่งไปทางนี้ครับ วิ่งไปด้านหน้า อ่า เราก็ วัดดูครับ โอเค ลูกศรมันมาทางนี้ใช่ไหมครับ เราต้องใส่แบบนี้ครับผม อ่า เราเราต้องใส่ให้ถูกนะครับ ยางนี่ นี่ครับ เราก็เอานี่วาง เอาล้อวางลงไปเลย แล้วค่อย ดึงเข้า ดึงเข้า ครับ ดึงเข้า